วินวันนี้ไปไหน
วันนี้ไปไหน
วันนี้
สวนสัตว์
ไปสวนสัตว์
ไปสวนสัตว์ ใช่ไหมครับ ไปไหนนะ สวนอะไร
สวน สัตว์
สวนสัตว์
สวนสัตว์ นี
เห็นหนูไหมเมื่อ่กี้ มี
มีตัวอะไรบ้างสวนสัตว์ สวนสัตว์
มี เบียดกันและเบียดกันและ
แต่ก่อนมันเปลี่ยว
มีตาไม่เรียก
โอเคเดี๋ยวไปไปดูกันที่สวนสัตว์ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า
รอดู
รอดูนะครับ
ถ้าไม่เปิดล่ะ
ไม่เปิดก็กลับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับช่อง MiWin Family แล้วตอนนี้เรามาที่สวนสัตว์นะคะ แล้วเรากำลังเข้าไปด้านในค่ะ
ไปไหนคะ จะไปทำจะมาถึงไปทำอะไรก่อน
ไปดูนกแพน ไปดูนกแพนกวินแล้วก็ ไปจองรถ
จองรถ
ก๊อฟ
เออ แล้วก็ซื้อเสบียงขนม
สองคัน แล้วก็ซื้อขนม
โอเค ไป
ไปดูแพนกวินกันเถอะ ไปดูแพนกวินกันเลย
ดูอะไรอ่ะ แพนกวิน โอ
อุ้ย
้ย เยอะแยะเลย
น่ารักอ่ะ
อ่า
เหมือนเป็ดเลย
อะไรวิน แพนกวิน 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 วิน ยูตาตัวอะไรครับ แพนกวินเหรอ โอ้ แพนกวิน แพนกวินครับ ไปแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันต่อ รถได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกวางเนาะ กวางดูเสือ อะไรนะครับ อาบน้ำเหรอครับ อ๋อ แพนกวินอาบน้ำครับ
วันนี้เราจะไปแล้วนะค
ขีดเดียวเนี่ยถือว่าเต็ม
ขึ้นรถกอล์ฟมาแล้วเรียบร้อย
ะ เอ้ยกลัวอีกกัน
เดี๋ยวไปดู จุดแรกน่าจะเป็นกวางเนาะ
ฝากหน่อยนะสิง สิงฝากหน่อย
จุดแรกไปดูกวางไปดูกัน
พี่ลินถือไปเลย นี่กวาง
นี่ถึงแล้วจุดแรกเป็นกวาง
บ๊ายบาย
กวางดาว
มันงงมันงง ยังมัน
กวางดาวนะเนี่ยอยู่ในซอสมันกลัวดูหางจุกตูด
หางมันเป็นอย่างนั้น
ฮะ
<laughs> มันก็เป็นทุกตัว <laughs> ที่อยู่มัน ที่อยู่ของหาง
บ๊ายบาย บ๊ายบายกระดิกหูน่าจะบ๊ายบายนะ
กวางพี่กวาง
นี่ครั้ง
ตัวสีเหลืองตัวสีน้ำตาลโอ้ยตาดู กวางนาลาย
ฮะ กวางกินอาหาร
นี่ ยืนทางนี้มาทางแล้ว
มันกลัวมันกลัว
มันกลัวเรายูตะ
มันจะพุ่งมาหาเรา
กวาง
แล้วมันเดินมาเจอ
ยูตะก็กินกล้วยจับครับ
วิ่งเลย
อร่อยไหมตะ
อร่อยไหมครับ
อือหือ กินแข่งกับกวางเลยเนาะ โอ้กินแข่งกับกวางเลยเหรอ เอ๊ะ อ้าวโอ้ยใครกินเก่งกว่ากัน
บินจะลงอย่างเดียวเลยอ่ะ
โซนเด็กอ่อนเพราะตัวเล็กมากดูดิมีแต่ตัวเล็กๆ
อ่า
น่ารักเลยนะ
อืม
น่ารักอุ้ยเห็นตัวด้านหลังสุดไหมตัวใหญ่เขาสูงมากเลย
เออเขาแต่ละตัวสวยเลย
อากูอากิมเห็นเขาที่มันสูง
เห็นตัวมันมาเสียบเราอย่างนี้จึ๊ก
ตัวใหญ่ไหม ด้านหน้าตรงนั้น
ไม่กัดฟันเด็กไม่กัดฟัน
บ๊ายบา
อัพบ๊ายบาย
ย
กวางเยอะมาก
อุ้ยตรงนี้ไงหนูชอบแบบมันกินอ่ะ
โอ้ยมาถ่ายรูปก่อน อ่ะจอด
เย้ บ๊ายบายกัน
ไปไหมลงไปถ่ายรูปไหม ลงไปถ่ายรูปกับกวางไหมยูตา
ไม่เอากลัว หนู เหมือนตัวหนึ่งมันเหมือน
เอาป๊าป๊าเอา
ตัวอะไรลาเลยอ่ะ
ตาแบบ ถ่ายรูปให้
อย่าแซงได้ไหม เฮ้ยขี้มัน
อืม
<laughs> เหมือนเมล็ด
ไปโซนต่อไปก็คือ สิงโต
อะไรนะ
แมวเหรอโซนแมวเหรอโซนแมวหรือโซนสิงโต
ดาวินบอกดาวินบอก สิงโต เป็นเพศแมวไง
ทำไมมันรั้วมันเตี้ยจัง
ตระกูลแมวใช่ไหม นี่ไงนอนรอเราอยู่นี่เลย
อุ้ย หนูกลัว
สิงโต มันมาหาเราไม่ได้ฝนตกแล้ว
ฝนตก
ฝนตกซะแล้
เสียงอยู่แต่
ว ฝนตกฝนตกขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้ของจริงเลยนะ
เฮ้ยเห็นเห็นตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำอ่ะ
เออตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำ
อ่าตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำ
เขาหลบฝนอยู่
ตัวหนึ่งอยู่ในถ้ำนะครับ นี่ทำวงกลมให้เขาเหรอ
ไม่
ฮะ
โฟกัสโฟกัสฝนตกตอนนี้
วิน
ตอนนี้ฝนตกจ้า
ตรง
วินเห็นไหม
มาหนูเห็นตัวหนึ่งในถ้ำอ่ะ
เสืออะไรสิงโต
เห็นเห็นตัวหนึ่งในถ้ำอ่ะ
แมวยักษ์
เป็นสิงโตเลยอันนี้น่าจะสิงโตแบบ
ตะ
ตัวเมีย
สิงโตทำหน้าไงตะ
อีอะไออันนี้น่าจะตัวแม่
สิงโตทำได้ไงครับ
ทำหน้าไงสิงโต
โอ้ยเจ็บโอ้ย
สิงโตทำไง
นี่สิงโ
ว้
ตัว
ต
ตัวที่นอนตัวที่ยืนน่าจะตัว
า ตัว
ผู้อีกตัวหนึ่งน่าจะตัวเมีย
ใช่ ใช่แล้ว
นี่ตัวที่มีแผงคอคือตัวผู้
โต
นี
มันไม่ออก่มา
น้ำเยอะมากอ่ะ มีปลาลงไปจับกินได้เลยนะครับพี่
แมว
ตัวอะไรวิน
ตัวอะไรอะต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 ัวอะไร
สิงโตว้า
มีโฟกัสหน่อย
ว เฮ้
อ่ามันไปแล้ว
ดีใจไหม
ตัวอะไรลูก
ดีใจไหมคร
ยังไม่ไปั
บเห็นสิงโตไหมครับ
กำลังไป
พี่ตาเห็นสิงโตไหม
สิงโตไหม
ตะสิงโตทำไงตะ
สิงโตทำไง
อ่าโอ้
สิงโตทำไงนะ
ดุมากดุมาก
สิงโตทำแบบนี้
มีปลาด้วยเหรอในน้ำในน้ำมีปลาด้วย ปลาหรือใบไม้
อุ้ยน้ำเปียกไหนหน้าคนดูสิงโต
ฝนก็ตกครับดูปลาลอยอ่องอ่อง
น้ำไหล
โอ้ย
วินตัวอะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไรตัวอะไร
ฝนรินใหญ่แล้ว
ตัวอะไร
สิงโต
วินตัวอะไรครับ
ตัวอะไร
ตัวอะไร นู่นนอนอยู่นู่นตัวอะไร
โหอย่างยาวอะยี
ตัวอะไร
ตัวอะไร
แมว
แมวเหรอแมวร้องไงแมว แมวร้องไง
แมวร้องไง
บัง
เมียวเมียวเหรอ เมียวเมียวเหรอนี่เหรอแมว เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านไหมล่ะ เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านไหม
เมื่อกี้ยังบอก
ไหนทำหน้าสิงโต
สิงโตไหนเสียงสิงโตร้องไง
สิงโตร้องไงสิงโต
สิงโตร้องไง
กลัวมาก
สวนสัตว์สวนสัตว์ส่วนตัวมากไม่มีเลยนะคะ
โอ้ตกแรงเว้ย
สวนสัตว์ยุคโควิดฝนก็ตก
ดีมาก
เยี่ยมไหม
ดี
มือบัง
อืมมากันสองคัน
เยี่ยมเลย
มีกันแค่สองคัน
โคตรแรงแรงแรงเราต้องหาที่หลบแล้วแหละ
ต้องหาที่หลบฝนนี่ข้างหลังนี่
นะ
ศาลาอยู่นี่ เสือเสือ
บ๊ายบาย
เสือตากฝน
โอ๊ย
ฝนตกหนักมาก ไหนไปไหนแล้วอะเสือ
กลับแล้วอะ
หนักมาก ตอนนี้ เรามาพักอยู่ใต้ศาลา
ใช่ กินขนมดีกว่า
หลบฝน ว่าไงครับ ฝน
นะฝนตกฝนมันสาดเด็ก
กรงเสืออยู่ตรงนี้เอง
ไปด้านด้านนี้เนี่ย
ใช่เสืออยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอฝนเบาๆแล้วคงไปต่อกัน
ฝนสาดนะ วิ่งไปถึงเก้าอี้ตรงนี้ เปียกหมดแล้วเนี่ยข้างหลัง
ฝนหยุดแล
ป๋าระวัง้ด้านหลัง
ว สิบนาทีผ่านไปในการรอฝนหยุด
เอาให้เยอะอยู่
ฝน ฝนเริ่มหยุดแล้วเราก็ไปต่อ
หนึ่งสองสาม
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ห้า
ฝน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย หลบฝนครับ
ม้าลายด้วย
ซ้ายมือของเราจะเป็นจระเข้นะ
คันคันนี้ฟรีเหรอ
น้ำจืดชื่ออะไรอ่ะดูตรงไหนอ่ะ
จระเข้ เขาต้องเป็นคนบอกแม่เขาไม่ได้เขียนชื่อตัวยาวมาก
แล้วไม่เรียนรู้ได้ไงว่าชื่อบอย
จระเข้น้ำจืด
ก็แต่ก่อนอ่ะหนูเคยขึ้นรถคันนั้นแหละแล้วเขาบอกว่าจระเข้ตัวนี้ชื่อบอยนะครับอะไรประมาณนี้
เอา
ใช่ต้องเขาคนภาคเขาจะบอกชื่อ
เหรอ
ดู
ใช่
สาดมาทางนี้ไปเลย
ลมมันพัด
ไม่เห็นหัวออกมาแล้ว
อ่าตัวยาวมาก
เฮ้ยควายควาย
ตกแรงอีกแล้ว ต่อไปไปสวนอะไรมิลิน
สวนเนาะ
สวนนกแต่ว่าตอนนี้คือเปียกแล้วจ้า
วิ่งแล้วนะเนี่ย
ตกแรงมาก
เฮ้ยค่ะตัวไม่เปียกเท่าไหร่หรอกแต่ตั้งใส่ขา
ยูตะเปียก
เป็นยังไงหนาวไหม
ยาวมา หนาวครับ
<laughs> อุตังจ้า
เหนียวย่น
น้ำไม่เสีย
เราจะเจอไหม
สะพานจอมยุทธคุณเนี่ย
เราจะเจอหรือเปล่า
เป็นน่าจะ มีมีกี่ตัวมันคือ ยิ่งใหญ่
เนี่ยป๊าป๊าจะขึ้น
เข้าไป
ป่า ไปไหนมิลิน
ไม่รู้ลิงตังตัง
อุลังอุตังเราจะเห็นมันไหม ไปลุ้นกันนะ
น่าตลกจัง
ทำท่าไงอุลังอุตัง ห้ามส่งเสียงดัง สวย
เห็นไหมอ่ะ มันอยู่ไหน
ไหนอ่ะอูรังอูตัง
ไม่ใช่เขาเก็บไปแล้วเหรอ
จะเจอสักลังสักตังไหม
ไม่มีที่หลบฝนด้วยนะจ๊ะ
เขาน่าจะเก็บเข้ากรงไปแล้วนะ
เจอสักลังสักตังไหม
แต่อุรังอุตังทำไง
เห็นแต่นกอ่ะ
อุรังอุตังทำไง ลิงทำไงลิงอ่ะ
ลิงทำไงลิง
ไอ้
ไม่เจอลิงรังลิงตัง
เนี่ยอยู่ตาลิงเท่านี้
เห็นไหมเนี่ย
อืม
หลบฝนแล้วล่ะ
ทำอะไรฟ้า
ฮะฝนตก เจอแค่กรง
เจอแต่กรงไม่เจอ
เจอแค่ที่อยู่อาศัย อุรังอุตังเขาน่าจะเก็บไว้ข้างใน
ไม่เป็นไร
เขาเก็บหนีฝน
ยังมีตัวอื่น
ฝนตกแรง
ยังมีตัวอื่นอีกไม่ใช่เหรอ
ไปดูตัวอื่นไม่รู้จะมีหรือเปล่า อะไร
ซีบราซีบรา
ขาวๆตัวอะไรเนี่ย
ขาวๆเป็นกวะไอ้เป็นอะไรอะ
แพะเหรอ
แพะเหรอแพะภูเขา
อ่ะฮะ
สีขาวตัวอะไรไม่รู้
ซีบรา
แต่ยีราฟกับนกกระจอกเทศเขาเข้ากรงไปแล้วไม่เจอเลย
ไปไหน ซีบรา ซีบรา
มันจะอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ด้วยกัน
กูอดดูยีราฟเลยอ่ะ
อดดูยีราฟเลย
ของโปรดดูสัตว์เลยนะยีราฟ
เห็นแค่ม้าลาย
มาสายหรือเปล่า
เขา
ซีบรา
เขาไม่ตากฝน
ซีบรา
ตัว
ไปแล้วนะซีบรา มีตัวอะไรอีกนะ
เห็นม้าลายหรือเปล่า
บ๊ายบายลูกบ๊ายบา
บายบายนะอี
ย
ตาบ๊ายบาย
แลนด์
บ๊ายบายกูบ๊ายบาย
อีแลนด์ไปแล้วนะบ๊ายบายอีแลนด์
ตาบ๊ายบายหน่อย
นี่ไงตัวสีขาวๆนี่คืออีแลน
อีแลนด์ อีแลนด์
กรงว่างเชียร์ เป็นไง สวนสัตว์ส่วนตัวเป็นไง
มันหลอกเราหรือเปล่าไม่มี
ดี
ดีไหม
สัตว์มาให้ชม
กินกล้วยแทนลิง
เออ มันก็แทงลิงเลยลิงไม่อยู่
สัตว์หนีหมด ในที่ฝนตกจะออกมาเล่นน้ำเนาะ
เขาห้ามให้อาหารใช่ไหม ห้ามให้อาหารสัตว์
ห้ามให้อาหารเด็ก
เราก็เลยกินเองซะเลย
ห้ามให้อาหารเด็ก
ปลาหลออยู่ด้วย
ฟันหลอกัดได้นะ
ห้ามเลี้ยวซ้ายเพราะมีเสือ
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ หมดยังไม่แน่ใจ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ แล้วไปดู
แล้วเหรอเนี่ยห้าสิบบาทนะเนี่ย
ดูกันต่อเลย นี่ฟลามิงโก้
มันยืนขาเดียวหรือเปล่า
โก
ฟลามิงโก้
้
จำได้หรือเปล่าตอนที่เราไปสวนสัตว์นั้นเวลามันนอนมันจะนอนขาเดียว
ไปดูไหมโก้ไหมไปดูโก้ไหม ดูโก้ไป
ชำรุดคืออะไรอ่ะ
พัง
อ่านออกเหรอ
กระจกละชำรุด ฟลามิงโก
คนขับรถ
เรียนต้องลงช้าๆ
ใช่ ลงช้า
ฟลามิงโก้
อ่านรู้หรือไม่
ๆ โอ้ร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลย
นกฟลามิงโก้ตัวผู้มีท่าเต้นอย่างต่ำร้อยสามสิบหกท่าเพื่อพิชิตใจสาว
โอ้เต้นยังไงเต้นให้ดูหน่อย
ไม่ได้เลยไม่ได้ง่าย นกตัวเมียจะเลือกตัวผู้จากการเต้น
ดูที่มันเต้นไหม
นี่มาดูนี่มานี่หน่อย
เรียงอะไร ยิ่งเต้นด้วยท่าที่ซับซ้อน
รู้หรือไม่นก อะไร
อ่าอ่านสิ
อ่ะอ่านต่อเลย
ฟลามิงโก้ตัวผู้มีท่าเต้น
อย่างต่ำ
อย่างต่ำหนึ่ง
แล้วมาตีหัวป้าทำไม
ร้อยสามสิบหกท่าเพื่อพิชิต
เอาเอา
ใจนก
อ่าลงลงลง
สาว นกตัวเมียจะเลือกตัวตัวผู้
จากการเต้น
จากการเต้น
ยิ่งเต้นด้วยท่าที่ซับซ้อน
ยิ่ง
ก็ยิ่งดึงดูดใจตัวเมียได้มาก อ้าวหนึ่งสเต็ปไป
นี่มามาดู รู้หรือไม่นก อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ลมหมด
เป็นยังไงคะ
สนุกหลงทางนิดนึง
สวนสัตว์ เปียกไหม
เปียก
เปียกเลย
เปียกทั้งรถทั้งคน
เออไหนยุตะ ลิงอุลังอุตังทำยังไง
ดูดูดูเขาถ่ายอะไร
อุลังอุตัง เอาอย่าบังสิ
ตัวอะไรอีก
สิงโตทำไง สิงโต
โต สิงโตทำไมสิงโต
อ่า
จระเข้ล่ะ
จระเข้งับงับ
ว้าว
อ่า
เอ้ยมันไม่ตีหัวตัวเอง
วันนี้เราไม่เจอยีราฟเลยใช่ไหม
ยีราฟเขาเก็บก่อน
หลบฝน
อ่าฝนตกไง
แล้ว ถ้าเรามาเร็วกว่านี้ยีราฟอาจจะไม่เจอ
อ่าเราเจออะไรบ้าง ใช่
ฟลามิงโก้ เคยเจอฟะเคย
ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ทำไงยูตะ
เจอเพนกวิน
เพนกวิน ใช่ เพนกวินว่ายน้ำ
เพนกวินคือตัวใหม่ของสวนสัตว์เลย
อ่าฮะ
ครั้งที่เรามายังไม่เจอเหรอ
ครั้งที่แล้วมาก็เจอ
วิ่งน้ำเหรอ
ใช่ไหม อ่ะ bye bye หน่อย วันนี้พอแค่นี้ก่อน
เอ้ยว่ะ
ตะ bye bye ยูตะ
บายบายหน่อย
bye bye
บินอยากบายบาย
ลาวิน bye bye มือบัง วิน bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
bye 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 หรือยัง bye bye
บ๊ายบาย
อ่ะ bye bye หน่อย bye bye เจอกันใหม่ครับ
ไอ้ครับ
ครับ เอ้า จุ๊บกันพอดี
บ๊ายบาย แค่นี้นะ
อ่า bye bye